แทนแทนแทน เท่าไรคะนี่เท่าไร สองซอง ปีนี้นะคะ ยอดขายไม่ดีลดนิดหน่อย ก็โอเคค่ะดีนะคะนะที่ยังได้ สู้ๆค่ะ ทำยอดใหม่ปีนี้ เอาให้แตกๆปังๆ หนึ่งปีมีครั้งหนึ่งค่ะ แรงใจของลูกน้องนะคะหนึ่งปีมีหนึ่งครั้ง พอให้ชื่นใจพอให้ได้มีแรงเนาะ พอให้ขายดีเฮงๆค่ะ ปีนี้ก็ให้ดีเฮงๆยอดดีขึ้นกว่าเดิมนะคะ ถึงจะได้หนักๆกว่านี้ ปีนี้ยอด ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ค่ะ แต่ก็ยังได้ก็ยังดีค่ะ ชอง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 อันอันนี้ของของของปลาซองหนึ่งนะคะและของพ่อบ้านหนึ่งซอง ก็ ชองชอง อวดอวดกันหน่อยค่ะอวดอวดอวด อวดปีละหนึ่งครั้งค่ะ ตึงตึงตึงจริงจริงจริงใครได้ ซองบ้างคะปีนี้นี่ ปลาได้เลยซินเจียอยู่อีซินี่ฮอตใช้ค่ะขายดีเฮงๆรวยๆปังๆนะคะ ขอบคุณเท่าแก่มากค่ะที่น่ารักนะคะที่ให้ทุกปีค่ะ ทุกปีได้น้อยได้มากก็ตามยอดนะคะ ปีนี้ก็ตึงขอบคุณมากๆค่ะ หนึ่งปีมีครั้งหนึ่งก็จะประมาณนี้แหละค่ะ ใครได้บ้างคะ ขอเสียงหน่อยค่ะ เสื้อแดงค่ะมารับซองแดง